ครับ อาจารย์ก็คือชื่อกิรติสมคิดนะครับหรืออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตนะครับ สิ่งที่อาจารย์ทำตรงนี้คือเขาเรียกว่าเกิดจากการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมจนสามารถที่จะ ใช้พลังจิตในขั้นสูงได้ในเรื่องของการมาช่วยรักษาคนช่วยเหลือผู้ป่วยที่เรียกว่าหมดทางเลือกจากโรงพยาบาลแล้วที่ส่วนใหญ่เนี่ยคือไปหาหมอมาทุกที่แล้ว นะแต่อาจารย์เลือกที่จะมาช่วยคนนะครับเลยตั้งเป็นมูลที่เพื่อจะนำลูกศิษย์ทั้งหลายที่อาจารย์ถ่ายทอดมานะศาสตร์นี้อาจารย์จะประกาศให้รู้ว่า มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้และอาจารย์เป็นคนแรก ที่สามารถนำพลังจิตตรงนี้รักษาคนที่เห็นผลชัดเจนแม้กระทั่งตาบอดหรืออะไรทุกอย่างนะครับฉะนั้นคือศาสตร์นี้เราจะอยู่คู่โลกใบนี้แล้วก็ประเทศไทยเราจะดังในเรื่องของการใช้ศาสตร์นี้อาจารย์กำลังสอนลูกศิษย์อยู่ประมาณตอนนี้100 กว่าคน นะลูกศิษย์ทุกรุ่นนะครับจะมีทั้งหมอมีทั้งนายพลมีทั้งด็อกเตอร์มีทั้ง ทุกศาสตร์เอาง่ายว่าทุกเจ้าของธุรกิจทุกอย่างมาทุกแขนง ที่มาในวันนี้มาจากปัตตานีมาจากเชียงรายมา ตะวันออกสุดตะวันตกสุดมาหมดคือเพื่อจิตอาสางานนี้เพื่อ ทำให้รู้ว่าศาสตร์พลังจิตช่วยเหลือคนได้มากแค่ไหน และอาจารย์ทำมูลที่ขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือคนที่ยากจน คนป่วยเนี่ยมารักษาฟรีได้เลย นะครับ เรียกว่าอาจารย์จะนำมูลที่แล้วลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยไปสร้างความดีช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับก็คือจะมี2ที่ที่อาจารย์อยู่ในปัจจุบันก็คือกรุงเทพแล้วก็สถานที่ตรงนี้คืออุบลราชธานีนะครับก็เดี๋ยวจะมีในรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในวันนี้หรือในที่ไหนก็ช่างนะครับถ้าจะเข้ามานะฮะติดต่ออาจารย์เข้ามาก่อนสอบถามเข้ามาก่อนเพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยได้อยู่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา
ช่วยจัดให้เป็นระเบียบด้วยครับกปพลช่วยจัดด้วยนะครับคนไหนที่ กปพลช่วยดูเด็กด้วยนะครับ
ก็น้ำปลากับน้ำปลาอย่างดีน้ำปลาทิพรสนะครับผม
มีมากพอนะฮะ
มีคนละหนึ่งแผงนะครับนี่ดูจากของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยชุดหนึ่งอย่างต่ำๆเนี่ยรวมกระมังด้วยต้องมี600 บาทต่อหนึ่งชุดนะครับ คนยากคนจนคนป่วยคนพิการก็มา
ส่วนชุด
ต่อแถวตั้งแถวมารับกันได้นะครับ
ส่วนสิบอาจารย์นั้นถ้าใครยังว่างก็ช่วยดูผู้สูงอายุด้วยนะครับช่วย ที่ทางต้นของเต็นท์ทางนี้นะฮะ ทางออกนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยแจกอยู่นะครับให้รีบไปรับนะครับมิฉะนั้นคิวท่านจะเป็นคิวที่500พอดี3 ทุ่มแล้วก็จะได้กลับ
เอาเริ่มต้นครับ หายใจเข้า ทำสมาธิตั้งจิต สื่อให้พลังเกิดขึ้น เราประกบเลยครับผู้ป่วยทุกคนนั่งนี้เราสายตาสื่อจิต ไปถึงทุกคนเขาจับหัวจับเข่าเราใช้จิตพุ่งไปตรงที่เขาเป็นทุกคน นะครับทุกคนจะได้รู้ว่าเราเนี่ยทำได้ในระดับไหน ประกาศให้รู้ว่าโลกใบนี้เกิดขึ้นแล้วพลังจิตที่จะรักษาผู้ป่วยโดยไม่ต้อง เสียเงินหรือซ้ำไป ไม่ต้องไป อะไรรุนแรงมากมายเลยนะครับ หายใจเข้าช้าๆหายใจแล้วตาเราเพ่งไปที่ผู้ป่วยอยู่เบื้องหน้าเราด้วยความเมตตา 1 2 3เสกลงไปเลย อ้าวเอามือออกผู้ป่วยลองถามดู นะครับวันนี้มีทั้งสื่อมวลชนมาเป็นพยานและผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพยานเป็นยังไงบ้างครับนี่สื่อมวลชนเองนะครับ
ครับดีขึ้นครับ
สื่อจากทางช่อง 7นะครับตัวแทนช่อง 7
อ๋อปวดเข่า
นี่ผู้สื่อข่าวไม่โกหกแน่นอนนะทุกคนที่เป็นพยานเป็นไงใครยังไม่หายยกมือขึ้น ผู้ใดว่าท่านเศร้าเป็นตรงไหน หลังยังไม่รักษาหลังเดี๋ยวหลังจะเอาขึ้นเตียง ลองลุกเดินดูเดินดูครับที่นั่งอยู่หายแล้วกลับบ้านได้ครับนี่แค่นี้เองรักษาผู้ป่วย เศร้าบ่เศร้าให้อยู่ต่อ
คือ ดีขึ้น
ยกให้ดูหน่อยที่มันกระตุก ข้างไหนกระตุกครับ ข้างขวาฝั่งขวาอ่อนแรงแล้วมันก็จะเกร็งกระตุก
โอ้
แล้ว
ไม่เก่ง
การเก่งครับ
ครับ
เตะขาไม่บ้างมาดิ
อ๋อโอ้
แห้งขึ้นอยู่บ่ ฮะดีขึ้นบ่เอาเอิญ
<laughs>
เอาหลอดมาวะ
มีแรงขึ้น
นะ
โอ้โห ครับผม
เอาไว้ยางมึง
เดินเลยเดินให้ดู
เอายางท่านี่ดีขึ้นบ่ ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
เดี๋ยวให้รักษาต่อได้เอานาง
โอเคครับ
เดี๋ยวตัดต่อนะครับ
ดูแลกัน
ผ่านมืออาจารย์แล้วด้วยใช่ไหม
ฮะ
ผ่านมืออาจารย์
เมื่อกี้นะครับ อาจารย์เลยบอกให้มาให้หมอทำให้ครับ
ไปจาก
นี้จะมีพลังจิต
คนไข้หมดแล้วเหรอเหลืออะไรอีก ที่นั่งอยู่นั้นหายหมดแล้วเหรอ มาหมดทุกคนหรือยัง เมดแล้วบอกผู้คนเฒ่าคนแก่ เมดแล้วบอก เศร้าหรือยัง ฮะสบายดีแล้ว คนนี้หมอเด็กนะครับเด็กที่สุดในโลกที่สามารถใช้พลังจิตรักษาได้ ขอคนป่วยหน่อยใครปวดหัว
แพ้ค่ะ
ไม่เมคนะ
ไม่มี
มีใครอีกมีใครอีกเอาคนอื่นมาด้วย
มีใครไหมฮะ
มาลุก มาเลยลูก จัดการเลยลูกสาวป้าต้องแสดง
โอ้โห
เป็นเด็กคนเดียวในโลกที่รักษาพลังจิตได้ ต้องแรง อายุ9 ขวบครับ
อายุ9 ขวบนะครับเด็กอายุ9 ขวบ
รักษาได้ตั้งแต่อายุ4 ขวบอาจารย์ถ่ายทอดให้ นั่งสมาธิเอง ปฏิบัติเองทุกอย่าง โดยไม่ต้อง สอนอะไรมากมาย
สายเลือด
เขารู้เขาเห็นพ่อทำ เด็กดังๆลูก
ฮัลโหล เช็คมานะครับ โลโล1 2 3 4ทดสอบ นี่น่ารัก
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้หายปวดหายเจ็บหายแสบ อาจารย์เอกปู่ชีวะปู่ฤาษีตาไฟปู่แพ้หน้าศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้หายไวๆ
นี่คือลูกสาว นะครับของอาจารย์ครับดูฮะ
ตั้งจิต
นี่กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
9 ขวบ
9 ขวบเองเหรอ โอ้โห เด็กบางคน9 ขวบนี่ยังเล่นเกมอยู่เลยนะฮะ
ไลน์เนี่ย Facebook Page นะครับชื่อ Facebook เนี่ยเพจฝ่ามือพลังจิต วงแล้วก็เว้นวรรคอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตอาจารย์เอกก็สามารถติดตามข่าวสารว่าจะไปเปิดช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไหนเมื่อไหร่แจกโรงทานเมื่อไหร่อย่างวันนี้ครับเราก็แจกโรงทานแจกทานไป500ชุดแจกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องน้ำมันซอสปรุงรสนะฮะน้ำปลานะครับชุดหนึ่งเนี่ยแจกให้ต่อครอบครัวเนี่ยเป็นเงินก็มูลค่า600-700 บาทนะครับแจกไปวันนี้แจกไป500ชุดแล้วก็หลังจากแจกทานแล้วเนี่ยก็เลย มาเปิดเอาลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยที่เรียนถ่ายทอดวิชาศาสตร์พลังจิตไปเนี่ยนะครับ มาช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยเยอะแยะเป็นหลายร้อยท่าน